สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยและต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้สาวเจจะมาเฮ็ดกินตอนเช้าเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ได้เมนูกบมาพี่น้องมาแต่การได้ประมาณสองโตมาการได้จากน้องพี่น้องเอ้ย <coughs> ทางหน้าสาวเจวแล้วก็มื้อนี้จะได้สาวเจวก็เลยว่าสิมาเฮ็ด สั่วกบกินพี่น้องต้มกบสั่วเพราะว่าถ้าว่าสิแกงสาวเจวก็บ่คิดอยากเพราะว่าแกงอะ เฮาก็แกงอย่างอื่นกินไปแล้วเนาะก็เลยบ่คิดอยากก็เลยสิเอามาสั่ว เอาดีกว่าพี่น้องเอ้ยแจ่วก็บ่คิดอยากแล้ว ถ้าถ้าใครยังบ่ค่อยซื้อเด้อพี่น้องเพราะว่าแต่เช้าเลยนี่ เสียงก็สิแหบๆได้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเอาหัวสิงไข่ไว้ไปใส่ต้มก่อนจ้ะ หัวสิงไข่ก็ห้าวแต่ หัวมันไปยังเหลือแต่หัวน้อยๆเกิดใหม่ซับเพราะมันเบิดแล้วหัวใหญ่มันก็ได้ เจียวเอาเอาไปใส่เบิดแล้วจ้ะก็เลย เหลือแต่เบิดแล้วได้นี่ ขนาดมีหลายกอแล้วนี่ อ้าวผักหอมสเจียวใหญ่แล้วพี่น้องเบิ่งผักสลัดก็คือใหญ่สามารถกินได้แหละ กินได้แล้วพี่น้องเราไปกินได้แล้วบัดแต่ว่ามันก็บ่มีแนวกินบัดนี้ปลูกแล้วปัญหาคือ ตอนเฮามีเฮาก็บ่คิดอยากนะพี่น้องเอ้ยจักสิไปกินกับหยังแล้วก็บ่มีแนวสิกินกับแล้วล่ะ อันเก่าเบิดได้แล้วพี่น้องเอ้ย ผักหอมนี่ผักหอมปลอม แต่อันใหม่ได้นี่ ลงไปใส่สัว ใส่ผักแพรวนำบ่แม่ อืมเอาผักหอมกับผัก ผักแพรวงามแท้ใดพี่น้องอันเกิดใหม่ ยันงามๆอันนี้เท่าปลายมันนะพี่น้อง เป็นผักลายหนึ่ง ถ้าว่าน้ำมันเถิงหนึ่งก็ซ้ำสิลามไปพี่น้องให้เป็นลายค่ะ เพราะว่าอยู่นี่มันไก่ขี้ขี้สีเริ่มไก่น้ำเฮาเท พวกน้ำล้างจอล้างจานมันก็เทผ่านมาพี่น้องเอ้ยมันก็ถือตลอดมันแห้งชุ่มไปอีก ใส่หัวจิ้งไข่พี่น้องใส่ เครื่องต้มมันกันบัดนี้ กบต้องคอยใส่ที่หลังพี่น้อง ให้น้ำต้มมันห่อนก่อนนะใส่พร้อมกันในจานมันข้าว ว่าจะนอ สองโตจ้ะ ตัวใหญ่อยู่ที่พี่น้องเลยแล้วก็มีปลาอยู่สองสามโตเนี่ยตัวน้อยๆ เดี๋ยวไปต้มก่อนพี่น้อง แห้งแล้งพี่น้องบางใบนั้นย่ำแรกใบใบใบต่อเดี๋ยวตายเบิดเลย มันคือยำหน้าเลยพี่น้องนี่ไปทางใดก็เขียวงามหัวงามตา
โอเค
ใส่ปัญหาด้วยนะ เดี๋ยวหั่นกันพี่น้อง หั่นหอมไว้ก่อน นี่อันนี้หอมมันก็จะมีทั้งหอมปลอมแล้วก็ ผักผักผักแกงผักแพรวพี่น้องมีผักแพรวพร้อมหั่นใส่กันจะได้หอมหอมผักแพรวเนี่ยใส่เหมาะกับการใส่สวดพี่น้องมันจะได้หอมค่ะ นี่กบเฮาตัวบักใหญ่หนึ่ง โอ้ หอนเด้อ ดูมาเบิ่งเลยพี่น้องตัวบักใหญ่เลย ห่อนได้นี่เฮาสิใส่นี่นั่นเอา เพราะว่าหากระต้มใหม่ๆแล้วโอ้ยไข่เห็นบ่นี่ไขมันมันเนาะ
เออน้ำมันมัน
น้ำมันมัน
เออมันอ้วนเลยมันมันเลย
อ้วนแห้งที่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
เล็กขีบมันบ่เห็นบ่เอาเล็กขีบขีบออกใส่มัน
ถ้าอยู่ใส่ละขีดก็ได้ น้ำมันเอาบ่นี่
อืม
ตัวใหญ่นี่ แกงใส่ผักอีขมเด้เนาะ แกงแสบแกงโตกบใหญ่ๆเนี่ยต้องแกงใส่แกงอ่ะพี่น้องกินขามัน ตัวเดียวก็พอแล้วอิ่มแล้ว สอง เฮาสิตำใส่บักพริกแห้งเอาพี่น้องเป็นตำใส่บักพริกนั่นดิบเอา คือว่าใส่หลายแท้ จะใส่เบิด สามอันก็พอละอย่าเผ็ด มีบนเห็ดกินเข้ามาง่ายขึ้นแน่เนาะพี่น้อง สบายขึ้นแน่ ก็ใส่พริกแดงก็สิเห็นมันเป็นสีเป็นสันอยู่แล้วชิว พอดีละ ใส่หอมลงไป สวยหอมบ่ได้มีผักลวกกินกับพี่น้องเอ้ย
หน้าตางามแท้
ซื้อว่าสิจืดทางนี้หน้าตาค่ะบ่กินเผ็ดพี่น้องในเฮือนนี่กินเผ็ดบ่ได้กระเพาะขึ้น ก็ได้แต่อ่อนๆนี่แหละ ไปพี่น้องไปกินข้าวกัน มาพี่น้องกินข้าวน้ำซอสเจียวเด้อพี่น้อง สวัสดีต้มกบ มีแต่สวยอย่างเดียวบ่มีผักยุบหยัง
แซ่บบ่
แซ่บ
เขาก็เหนียว
อืม
หนึ่งเครื่องโปด อ๋อ มันหนึ่งดาดมือ
อืม
เก่งมาว่าเนี่ยบ้าบอกก็ได้หนึ่ง
วัดดัก
อืม
ก็บ่แบ่งมากินแล้วเนี่ย
เบิดแล้ว
ยังมีหาอยู่ดอกทำไมก็ได้
หาห้องพายเขาเลยค่ะห้องพายเขาขวัญ
อืม
เขาหาก่อนฉันแห้งได้มั้ย จะบอลเขาเอา
อืม
แค่กว่าเล็กหน่อยแค่ต้องพาย หน่อยคำสั่นมันเป็นไร เขาลงมาแล้วนะเขาอยู่ไกล
คำสั่งกับบ้านห้าจะมาหน้าติดกันเนาะ
น้องก็แปะกันอยู่ สวนอ้อยเขาแปะกับสวนเขาบอกขวัญนี่ค่ะ
อืม
เขาแม่นคำสั่นกับอย่างนี้เนี่ยนี่กับหลานเนาะ แล้วก็นอนหนาคือกัน แม่อ่อนนี่ค่ะ
อืม
เราก็บ่ได้เข้าบ้าน
เอานอนหน้าเรา
อืม
โอ้หน้าเราอยู่หัวแม่นบ่
ไม่หนาอกต่อ เอากระยางมาหันพายแล้วก็แปะกันกับสวนอ้อยเขานี่
อืม
ใกล้กันแล้วมันก็แปะกันอยู่
เย็นไปหาหน่อไม้มาก่อนแล้วคือว่าอยู่ไกลกัน
ไปไม่ใช่ แปะกันมาเลย
หน้าแล้วก็ขามขามบักหวยแล้วเนาะขามบักหวยไล่อ่อยนี่
อืม
ปลาลานใหญ่ๆเนี่ยแม่นบ่
มันแปลนไปแล้วนะเถิงเขาเฮ็ดสวนอ้อยสวนมัน
ครับบ่ อืม
เชื่อเขาสวนอ้อยแล้ว
ไปหาหน่อไม้หาเบิ่นไปหาเขียดตั้งแต่ตอนยังน้อยค่ะยามแลง แถวป่าพี่น้องขึ้นไปเบิดหดทางหน้านะพู้น
มันแปลนมันจิไก่ยัง
หกก็หกจะเรียกหยังแฟนบ่ได้แล้วก็เฮ็ดไร่อ้อยบ่ได้แม่นเนาะ
อืม เขาเฮ็ดไก่อ้อยไปแล้วเดี๋ยวนี้ สวนอ้อยสวนมันเขา
เดี๋ยวนี้บ้านเรามีแต่พากันเฮ็ดเป็นอันนั้นเบิดจ้ะ จากป่าหกเครือนี่เป็นอันเติดเบิดเนาะ
แถวไปหาเห็ดเพาะหันเป็นสวนอ้อยไปแล้ว
อืมจ้ะ อ๋อแล้วเฮ็ดเพาะน่ะผมอะเนาะ
อืม
แต่ต้องส่งคำสั่นไปค่ะ บ่ไกลคำคำสั่นไปค่ะ
เป็นสวนอ้อย
ตั้งหัวเถียงนาจัง
มีแต่หัวจะชวนเขา
มีแต่คนในสวนค่ะ ไปสวนหมด
นั่งแต่ดงหัวเทียงเฮาแหละ สองเจ้าฮะ สองเจ้าเอาออกเป็นบ่แล้วบัดนี้
ทางดอกก็เพื่อนเนี่ย
เป็นเชื่อมกัน
อืม เมืองสวรรค์มันบ่ได้ออกง่ายแล้ว เราจะว่ามีคนมาสาวอยู่แค่นั้นหรอก
นี่จะดินสองเจ้าชื่อนั่นฮะ
อืมการเป็นหมดเลยเนาะ แต่คนอื่นเงินแล้วหลอมเฮาเบิดเฮาเราขันกลางเขาอยู่ ถ้าทางออกก็เป็นเติร์ดหมด ทางเฮ็ดหัวกันเนี่ยมันก็จะไปที่เราทางไหนแบบนี้เที่ยวเที่ยวหล่อหัวฮะ
เขาก็เขาก็จงคือกัน
เราจ้องกันเราจ้องกันนี่แต่พาหัวเฮาแล้วเหรอ
จงเลาะแดนเหรอ
สำหรับคลิปนี้สาวเจียวขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ไลค์อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจียวเด้อจ้ะสวัสดีสบายดีจ้า